สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่านครับ ผมเบส Sit Down Gamer ก็จากที่มีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามกันมาว่าเจ้าเกมตำรวจตรวจด่านเนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมเขาเล่นไม่ได้ เกิดการจอดำขึ้น ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็ขอกันมาครับให้ผมช่วยทำคลิป แนะนำการแก้ไข ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ได้เมลไปถามผู้พัฒนาแล้ว ซึ่งผู้พัฒนาเองก็บอกว่าตัวเกมเองเนี่ยยัง optimize มาได้ไม่ค่อยดีนัก และการที่จะแก้ปัญหานั้นก็ ต้องรอการอัปเดต patch ต่อไป ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ย ก็พยายามหาครับ พยายามหาวิธีแก้ ซึ่งส่วนตัวผมเองนี้ ไม่มีปัญหาอะไรกับการเล่นเลย แต่สุดท้ายผมก็เจอวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ง่าย ๆ ที่สุดท้ายก็คงจะเอามาแบ่งปันกันเป็น step step ไป แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็จากที่ผู้พัฒนาบอกก็ อยากให้ลอง โหลดใหม่ดูอีกสักครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าตอนนี้ผู้พัฒนาเองเขาก็ add client ตัวใหม่เข้ามาแล้ว ซึ่งคนที่เคยโหลดไปอาทิตย์ก่อน 2-3 วันก่อนก็อยากให้ลบแล้วลองโหลดใหม่ดูอีกครั้งเผื่อจุดนี้จะหายได้เลย ส่วนวิธีการแก้ปัญหาของผมนั้นก็เดี๋ยวผมจะอธิบายตามนี้เป็น step step ไปเลย ก็เดี๋ยวจะเริ่มอธิบายกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เริ่มจากคอมพิวเตอร์เราเนี่ยแหละครับ เข้าไปที่ My Computer เนาะ แล้วก็เข้าไดรฟ์ 4 ทีนี้เข้ามาที่ User ครับ ตรงจุดนี้ <coughs> ชื่อในแต่ละชื่อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับคอมแต่ละเครื่อง ซึ่งคอมแต่ละเครื่องก็คือมันเป็นชื่อ User ของเครื่องคอมนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องตกใจครับ ชื่อจะไม่เหมือนกัน คุณตั้งชื่อคอมว่าอะไร ชื่อตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนั้นครับ ทีนี้เข้าไปครับ <coughs> เจ็บคอ ในจุดนี้เนี่ยที่จริงมันจะมี โฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งซึ่งแอบอยู่ครับ เราต้องไปทำการปลดล็อกตรงนี้ก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะสอนการเปิด ให้มันโชว์ ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ ปุ่ม Windows เนาะ แล้วก็เข้าไปที่ Control Panel สำหรับ Windows 7 ก่อนเนาะ เข้าไปที่ Folder Option ทีนี้คลิกไปที่ View ครับ ที่ View เนี่ย ตรงหัวข้อนี้ให้ติ๊กคำว่า Show Hidden ทีนี้กด Apply ไปครับ แล้วเรากลับไปดูที่หน้าเมื่อกี้ ตอนนี้จะมีแอปตัวหนึ่ง ไม่ใช่แอปครับ พูดผิด โฟลเดอร์หนึ่งที่ชื่อว่า App Data ขึ้นมา ตอนแรกที่เราปิดไว้เนี่ย มันจะไม่ขึ้นเนาะ ถ้าเราเปิดมันจะขึ้น ซึ่งผมขอเตือนก่อนนะครับ จุดนี้ ใช้เสร็จหรือว่าทำอะไรเสร็จก็อย่าลืมปิดมันครับ เพราะว่ามันเป็นแอปที่สำคัญ การที่คอมที่เราไม่ได้ใช้คนเดียวเนี่ย แล้วอยู่ดีๆมีคนเผลอกดเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือไปลบอะไรเข้าก็อาจทำให้คุณต้องลง Windows ใหม่ได้ เพราะฉะนั้นเปิดเสร็จแล้วใช้เสร็จแล้วก็ปิดเหมือนเดิมด้วย ในอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมพับตรงนี้ไว้ก่อน กลับมาที่ Windows 10 เนาะ ผมก็ไปถ่ายมาให้ด้วย ซึ่งวิธีการจะคล้ายๆกันแต่ง่ายกว่า คือไม่ต้องไปเปิดยุ่งยาก Windows 10 ก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ทีนี้ข้างบนเนี่ยให้เราสังเกต เวลาที่เราเข้าไปในไดซีเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ จะไม่มีแอปซ่อนอยู่ เพราะมันถูกซ่อนไว้ ให้เข้าไปที่ View นะครับ แล้วก็ติ๊กแค่นี้เอง แอปที่ถูกซ่อนไว้ โฟลเดอร์ที่ถูกซ่อนไว้ มันก็จะแสดงออกมา ประมาณนี้ หรืออีกวิธีหนึ่ง มันก็จะมีวิธีหนึ่งครับที่คล้ายๆกับ Windows 7 เลย ก็คือการไปคลิกตรงนี้นะ แล้วก็เข้าไปที่ Change Folder ทีนี้เราก็จะหน้าตาคล้ายๆ Windows 7 เลย ประมาณนี้เนาะสำหรับการเปิดใน Windows 10 สำหรับใครที่ยังเปิดไม่เป็น ทีนี้ผมข้ามไปเนาะ เดี๋ยวกลับมาที่โฟลเดอร์เมื่อกี้ ทีนี้กลับมาที่โฟลเดอร์นี้ เดี๋ยวผมย้อนใหม่เลย ไดซีเนาะ user ชื่อของเรา App Data ทีนี้ตรงนี้จะมี 3 โฟลเดอร์นะครับ ให้เราเข้ามาที่ local row หน้านี้แหละที่จะเป็นหน้าหลักของหลายๆเกมที่เราเล่นในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะมีไฟล์เซฟอยู่ที่นี่ ในบางเกมก็ไม่มีครับ ไปเซฟที่อื่น มันวนกันไปวนกันมา แต่ส่วนใหญ่เซฟจะอยู่แถวนี้เยอะ หน้านี้เองจะมีไฟล์เกมด้วย ก็คือเจ้านี่ ซึ่งวิธีแก้ของผม ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่าง ซึ่งเป็นลิงก์ที่ผมปรับแต่งให้สามารถเข้าเกมได้สำหรับผู้ที่โหลดจอดำครั้งแรกแล้ว ก็สามารถโหลดและโหลดเสร็จก็จะทำตามวิธีผมได้เลย ประมาณนี้นะ พอโหลดมา เดี๋ยวพับหน้านี้ไว้ก่อน พอโหลดมาเราจะได้ไฟล์นี้ครับ เป็นไฟล์ zip ซึ่งผมทิ้งลิงก์ไว้ในGoogle Drive เนาะ พอเราได้ไฟล์ zip มา แค่นี้เลย ง่ายๆ ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนใช้ zip แบบไหนเนาะ แต่ไม่มีอะไรยากครับ ดึง zip ออกมา ทิ้งจบแค่นั้น เราก็จะได้ไฟล์นี้มาเลย ไฟล์ชื่อเดียวกันกับชื่อเมื่อกี้ ประมาณนี้ ทีนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเปิด2จอเนาะ เมื่อเรา เข้าตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีชื่อคล้ายกัน สำหรับคนที่เข้ามาในหน้านี้ หน้า Local Role แล้วไม่เจอ Casey Rock คุณสามารถเอา Casey Rock นี่แหละ วางเข้าไปได้เลยครับ ปึ๊บ แต่มันต้องมีแหละครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย เวลาที่เราเข้าเกมเนี่ย ระบบค่า setting ต่างๆ มันจะเริ่ม setting ระบบให้เรา แล้วมันก็จะมีชื่อตรงนี้ขึ้นมา แต่ถ้าไม่มีก็วางได้ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีชื่อตรงนี้ Casey Rock เหมือนกัน ให้เราเข้ามา แล้วเราลบไฟล์นี้ทิ้งไปครับ ลบไปเลยเนาะ โบ๊ะ ทีนี้ เราก็ลากเจ้าเนี่ยแหละครับ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ เป็นไฟล์เกมเดียวกัน แต่เป็นไฟล์ที่ผมเข้าไปตั้งค่าให้เป็น ตั้งค่า low คือต่ำสุด ปิด VSync ปิดFXAA แล้วก็ ตั้งค่าให้เป็น Windows Mode เพื่อให้ คนที่จอดำสามารถเข้าไปได้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเทสกันครับว่าตัวเกมจะเปิดติดไหม เพราะว่าการที่เปิดครั้งแรกมาส่วนใหญ่มันจะเปิดด้วย border นะ ก็คือ เต็มจอไม่มีขอบ แล้วก็บางครั้งก็เป็น full screen ตัวเกมอยู่ไหนเนี่ย ประมาณนี้ เกมก็จะถูกรันขึ้นมาใน Windows Mode ซึ่ง ก็ถูกแก้ ให้จอดำมันหายไป เพราะว่ามันจะ detect เจอเป็น Windows Mode เนาะ เดี๋ยวรอดู เรียบร้อย ประมาณนี้เลย ส่วนเพื่อนๆคนไหน ลองทำแล้วยังแก้ไม่หาย หรือว่า มีข้อสงสัยติดข้อไหนทำไม่ได้ ดูแล้วงงดูแล้วสับสนก็สามารถถามไว้ในคอมเมนต์ได้ แต่ถ้ายังแก้ไม่ได้จริงๆกับวิธีนี้ ก็ส่วนตัวก็ต้องรอผู้พัฒนาจริงๆครับ จนกว่าผู้พัฒนาเขาจะมาตอบผมว่า มีแนวทางที่จะแก้ไขยังไงต่อไปกับเกมนี้ ส่วนตัวผมเองยังไงก็คงต้องรอ แต่วิธีนี้เป็นวิธีเดียวที่ผมลองแล้ว 3 เครื่องก็ ติดทั้ง 3 เครื่อง ก็คือสามารถเข้าเล่นได้แม้กระทั่งเครื่องที่ มันไม่น่าจะเล่นได้ก็เล่นได้ ก็ประมาณนี้เนอะก็คงไม่มีอะไรแล้วสำหรับเจ้าวิธีแก้เกม ตำรวจตรวจด่านสำหรับคนที่หน้าจอดำ เพื่อนๆคนไหนที่ติดตรงไหนหรือเข้าไม่ได้จริงๆก็ ยังไงเดี๋ยวรอผู้พัฒนาเขากลับมาตอบผมอีกทีว่ามีวิธีแก้อื่นไหมหรือเขาจะ อัปเดตอะไรเข้ามาแก้ไหมก็เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตกันอีกครั้ง กับเกมนี้ครับ เรียบร้อย วันนี้ผมเองก็คงไม่มีอะไรแล้ว ก็ถ้าสงสัย มีคำถามอะไรอย่าลืมนะครับ ถามมาในคอมเมนต์ได้ ส่วนตัวผมก็จะพยายามรีบเอาข่าว จากผู้พัฒนาเอามาอัปเดตให้ฟัง หากเขามีการอัปเดต ส่วนวันนี้ หากเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ เราชอบแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ